อ่า ใครหลุดอีกครั้งหนึ่งเนาะอีกรอบหนึ่งเนาะ เอกนามเนาะเอกนาม ก็คือนิพจน์ ที่เป็นผลคูณระหว่างค่าคงที่กับตัวแปรตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปซึ่งเลขชี้กำลัง เป็นไงครับจะ เป็นไงครับมากกว่า หรือเท่ากับศูนย์เนาะเลขชี้กำลังจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อันนี้เป็นการทบทวนก่อนนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเป็นการทบทวนก่อนที่จะเรียนเรื่อง การบวกลบเอกนามกับพหุนามเนาะซึ่งไอตัวเลขหน้าตัวแปรเนี่ย เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนามเนาะ ส่วน เลขชี้กำลังบนตัวแปรเรียกว่าดีกรีของเอกนามนะครับ เอกนามก็ยกคาบที่แล้วก็เช่นอะไรครับ ห้า เอ็กซ์ หก เอ นะครับ สิบ ก สิบ อ่า เจ็ด คว แปด เอ็กซ์ วาย เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง วาย เป็นต้นเนาะ ซึ่ง ข้อควรระวังนะครับ x กำลังลบสองไม่ใช่เอกนามนะครับ โดย เจ็ด x กำลังลบสองก็จะกลายเป็นอ่าไม่ใช่พูดผิด x กำลังลบสองก็จะ จัดรูปใหม่ก็จะได้หนึ่งส่วน x กำลังลบสอง อันนี้เศษส่วน นะครับเศษส่วนจะกลายเป็นพหุนามทันทีเนาะ การหารด้วยเอกนามเนี่ยจะเป็นพหุนามนะครับ อ่า ซึ่งข้อควรจำอีกอันหนึ่งนะครับ ค่าคงตัว a ตัวเดียวโดดๆเนี่ยสามารถ เขียนอย่างนี้อยู่อยู่ในรูป a อ่าหนึ่งคูณ a ก็ได้นะครับ หรือ a ยกกำลังหนึ่งก็ได้หรือหนึ่งส่วน a เนาะ อีกอันหนึ่งนะครับ a กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง a ยกกำลังลบหนึ่งก็คือ หนึ่งส่วน a กำลังหนึ่งก็คือหนึ่งส่วน a นั่นเองเนาะ ส่วนพหุนามนะครับส่วนพหุนามพหุนามคืออะไรคือการนำเอกนาม หลายๆตัว มาจัดอยู่ในรูปการบวกหรือการลบเนาะ เอกนามหลายๆตัวมาจัดอยู่ในรูปการบวกหรือการลบ อ่าเช่นอะไรครับ เช่นลบหก y กำลังสามบวกด้วย สาม เอ็กซ์ วาย ลบด้วย ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ ลบเก้า ซึ่ง พหุนามนี้จะดูดีกรีตัวที่มากที่สุด ตัวมากที่สุดก็คือ y กำลังสามดังนั้นพหุนามนี้จึงเรียกว่าพหุนาม ดีกรีกำลังสามนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ สี่ วาย กำลังสี่ลบ x กำลังสอง y ลบ หก x กำลังสามบวก ห้า x กำลังสอง y บวก สอง x กำลังสอง อันนี้ดีกรีที่มากที่สุดก็คือ y กำลังสี่เนาะดังนั้นเราจึงเรียกว่าพหุนามดีกรีสี่นะครับอ่าเสร็จแล้วการบวกกับการลบเอกนามนะครับการบวกและการลบเอกนาม ก็คือเราจะต้องพิจารณาอะไรครับ พิจารณาอะไรครับนักเรียนอันดับแรก พิจารณาครับคณิตสอน เฮลโลคณิตสอน ได้ยินครูไหม
ได้ยินครับ
อ่าเราต้องพิจารณาอะไรครับจะบวกหรือลบกันได้ ต้องพิจารณาว่าเป็น เป็นอะไรครับเอกนามคล้ายกันหรือไม่นะครับ ซึ่งเอกนามคล้ายกันในคาบที่แล้วเป็นไงครับเราจะพิจารณาจากไหนครับ เอกนามคล้าย เอกนามคล้ายก็คือพิจารณาจาก หนึ่ง ตัวแปรนะครับตัวแปรหรือตัวอักษรต้องเหมือนกัน ทุกตัวเนาะ อ่าเพื่อนบอกว่านิพจน์นะครับ ก็นิพจน์นั่นนะครับแต่ว่าแต่ละนิพจน์ต้องดูว่าอะไรครับตัวแปรหรือตัวอักษรต้องเหมือนกันทุกตัว และตัวแปรตัวอักษรนั้นจะต้องมีดีกรีหรือเลขชี้กำลังที่เท่ากันด้วยเนาะ เมื่อ ดูแล้วว่าเป็นเอกนามคล้ายกันนะครับให้นำสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่คล้าย มาบวกหรือลบกันได้เลยเนาะ มาบวกหรือลบกันได้เลย อ่าเช่นอะไรครับเช่น ซี เอ บวก A เนาะ A นี้ก็คือให้เรารู้เสมอว่ามีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งเนาะ ซี เอ บวก A ก็จะเท่ากับ ห้า เอ นะครับหรือ หก ซี บวก สาม ซี อ่ะโทษที หก ซี บวก สาม เอ ลบ ห้า ซี นะครับ ตัวที่คล้ายกันก็คือ หก ซี กับ ห้า ซี เนาะ สาม ซี นี้อ่ะ สาม เอ นี้ไม่มีตัวคล้ายเราก็ยกมาเลยนะครับเป็น สาม เอ บวก สี่ นะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ x กำลังสองบวก สี่ x กำลังสองลบ สาม x กำลังสอง ทั้งสามตัวนี้คล้ายกันหมดเลยเนาะก็จะได้หนึ่ง บวกสี่ลบสามเนาะหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ลบสาม มันถูกไหมนี่ ทำไมมันได้ สอง เอ็กซ์ อ่าสาม ห้าลบสามเหลือ สอง เอ็กซ์ ถูกต้องก็ได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง นะครับอีกตัวอย่างหนึ่ง สี่ วาย กำลังสามลบ x กำลังสอง y ลบ หก วาย กำลังสามบวก ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง y บวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ คู่ที่คล้ายก็คืออะไรครับ สี่ วาย กำลังสามกับอะไรครับ หก วาย กำลังสามเนาะ สี่ลบหกก็เหลือ สอง วาย ลบ สอง วาย กำลังสาม นะครับอีกคู่หนึ่งที่เหมือนก็คือลบ x กำลังสอง y กับอะไรครับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง y เนาะ ลบหนึ่งบวกห้าก็เหลือ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง y ส่วน สอง เอ็กซ์ กำลังสองไม่มีตัวคล้ายแล้วก็เอามาเลยนะครับยกมาเลย อีกตัวหนึ่งนะครับข้อห้า หก a กำลังสาม b กำลังสอง c ลบ เก้า a กำลังสาม c b กำลังสอง อันนี้ก็คล้ายกันอยู่นะครับแต่สลับที่กันเฉยๆเนาะ ก็หก ลบเก้าเหลือลบสาม a กำลังสาม b กำลังสอง c ส่วน สาม x y z กำลังสอง ไม่มีตัวคล้ายเนาะก็จะได้ สาม x y z กำลังสอง แล้วก็ สาม x y กำลังสอง z ก็ไม่มีตัวคล้ายนะครับก็ยกมาได้เลยเนาะ อ้าว ต่อไป การบวกลบพหุนามก็ คล้ายๆกันเนาะ เพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นอ่า เดี๋ยวครูจะ ให้นักเรียนดู โจทย์เลยนะครับ อ่าให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสี่ครับลูก เปิดแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสี่ครับ ต้นกล้าเปิดหรือยัง ตึงๆนี่คืออะไรเนาะ ต้นกล้าครับ
ครับครับ
เปิดยังครับหน้าห้าสิบสี่ครับ
แล้วครับ
โอเคเนาะ อ่ามิ่งขวัญว่าไงมิ่งขวัญ เห็นยังครับมิ่งขวัญ
ครับ
โอเคเนาะ พร้อมยัง อ่านะ เดี๋ยวครูเอาสี สีเหลืองแล้วกันเนาะ อ่าจากโจทย์เนาะข้อหนึ่ง หน้าห้าสิบสี่นะครับข้อหนึ่งเขาบอกว่า จงหาผลบวกของเอกนามที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งย่อยเนาะ ห้า เอ กำลังสอง บี บวก สาม เอ กำลังสอง บี ดังนั้นข้อนี้เราจะได้อะไรครับนำอะไรมาบวกกันครับนักเรียน นำอะไรมาบวกกันครับ ก็จะได้อะไรครับ ห้าบวก สามเนาะ คูณกับ a กำลังสอง b ก็จะเท่ากับอะไรครับ ห้าบวกสามเนี่ยเท่าไหร่ห้าบวกสาม ธนวัฒน์ห้าบวกสามเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เนาะครูมองไม่ทัน โอเคคณิตสอนตอบมาแล้ว ได้เท่าไหร่ครับ ได้แปด a กำลังสอง b เนาะ โอเคครับ ทันไหมครับ ข้อต่อไปนะ ต่อไปข้อสอง นำอะไรกับอะไรมา บวกกันครับนักเรียน
เอาลบเก้ากับสิบห้ามาบวกกันค่ะ
อ่าลบเก้ากับสิบห้าเนาะ ได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ลบเก้า บวกด้วย สิบห้า นะครับในวงเล็บ แล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่ครับ x กำลังสอง y z คำตอบก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ลบเก้าบวกสิบห้าเหลือ หกเนาะ หก x กำลังสอง y z อ่าตอบลงไปเลยนะครับนักเรียน ตอบลงไปเลยเนาะ ทันไหมครับสลันกร
ทันครับ
ได้ยินชัดเนาะราศี
ครับ
อยู่ราศีเนาะสลันกรเนาะใช่ไหมสลันกรอยู่ราศีไหมครับลูก
ไม่ครับ
อยู่ไหนนะครูจำผิดนะ
อุทุมพรครับ
บ้านอยู่ไหน อ๋ออุทุมพรเออพรุ่งนี้ไม่สะดวกก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับลูก
ตอนนี้ผมอยู่สุรินทร์ครับ
โอ้ตอนนี้อยู่สุรินทร์เอาหนักไปใหญ่เลยอ่าต่อไปข้อสามลบเก้า m n บวกด้วยลบสิบห้าอ่าลบเก้า m กำลังสอง n บวกด้วยลบสิบห้า m กำลังสอง n ก็นำลบเก้าบวกกับอะไรครับบวกกับลบสิบห้าเนาะลบเก้าบวกกับลบสิบห้า
ลบห้า
m กำลังสอง n นะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับลบเก้าบวกสิบห้าเป็นลบยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบหกค่ะ
หือใช่เหรอ
ยี่สิบสี่ค่ะคุณยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบสี่ m กำลังสอง n อ่าตอบเลยนะครับจดตามเลยนะลูกเนาะข้อไหนแล้วนี่ข้อสามเนาะ
ข้อสาม
ข้อสาม
อ่าข้อสามต่อไปทันไหมครับ
แป๊บนึงครับ
คุณครูคะ m มันต้องเป็นกำลังสามหรือเปล่าคะ
หืมบวกกันลูกบวกกัน m ต้องเป็นกำลังสองครับลูก
โจทย์โจทย์โจทย์มันก็เป็นเอ่อลบเก้า m กำลังสาม n แล้วก็บวกลบสิบห้า m กำลังสามแล้วก็ n ค่ะ
อ๋อ
ไม่มันเป็น n กำลังสองอันแรก
โจทย์แก้เป็นกำลังสองนะลูกเนาะโจทย์มันผิดเนาะถ้าอ่าไม่เป็นไรถ้าหนูไม่แก้ก็ได้เนาะเดี๋ยวถ้าถ้าไม่แก้เนาะโจทย์มันผิดนิดนึงเดี๋ยวนะครับถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เนาะอ่าสมมติว่าสมมติว่าถ้าโจทย์เป็นแบบว่าลบเดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะหนูแก้เป็นกำลังสองเนาะแต่ถ้าไม่แก้ก็หนูก็ตอบเลยนะลบ
ก็คือต้องแก้ m กำลังสามเป็น n ต้องเป็น m กำลังสองใช่ไหมคะ
ครับถ้าหนูไม่แก้หนูก็ตอบเลยหนูก็เขียนโจทย์ตอบเลย ลบ สิบห้า m กำลังสาม n เนี่ยนี่คือคำตอบเลยครับลูก ถ้าหนูไม่แก้เนาะ หนูก็เขียนโจทย์ตอบเลย ถ้าไม่แก้นะครับ แต่ถ้าแก้ก็ เป็นตัวนี้เนาะ แก้ให้ให้เลขชี้กำลังมันเท่ากัน ตอบได้สองแนวทางเนาะ จริงๆมันก็โจทย์มันน่าจะ ให้เราเลขชี้กำลังเท่ากันเลยเพื่อให้เราบวกลบกันได้เนาะ เขาคงไม่หลอกเรามาเนาะ นักเรียนไม่แก้ก็ได้นะครับแล้วก็ตอบตัวนี้เนาะ ไม่แก้ตอบสีแดงถ้าแก้ตอบสีเหลือง โอเคนะครับ ข้อสี่เนาะ ข้อสี่ลบสิบห้า พี คิว กำลังห้า บวกเจ็ด พี คิว กำลังห้า ก็จะได้ลบ สิบห้า บวก เจ็ดเนาะในวงเล็บ คูณด้วยกับ พี คิว กำลังห้า ก็เท่ากับอะไรครับ ลบ สิบห้าบวกเจ็ดได้ลบอะไรครับ ลบแปดเนาะ
ลบแปดครับ
ลบแปด พี คิว กำลังห้า ผู้เขียนตัวพิมพ์กับตัวเขียนสลับกันเนาะ มาให้นักเรียน เข้าใจเนาะ ต่อไป ทันไหมครับลูก
ทันครับ
เร็วไปไหมใครเร็วไปบอกนะ ต่อไป ข้อ ข้อห้าเนาะข้อห้า ลบสิบเจ็ด ส่วนห้า a กำลังสาม b กำลังสอง บวกด้วยสิบเก้าส่วนห้า a กำลังสาม b กำลังสองก็ทำคล้ายๆกันเนาะ ก็เอาลบสิบเจ็ด ส่วนห้า บวกด้วย สิบเก้า ส่วนห้า คูณกับ a กำลังสาม b กำลังสอง ก็มันส่วนห้าอยู่แล้วก็ง่ายเลยเนาะ ก็เหลือเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สองส่วน ห้าเนาะสองส่วนห้า a กำลังสาม b กำลังสอง กัญญาณัฐทันไหมลูก
ทันค่ะ
ทันเนาะ ต่อไป ข้อ หกข้อหก ลบ แปด x y z บวกกับ เก้า x y z ก็จะได้ลบแปด บวกเก้า ทั้งหมด คูณด้วย x y z ลบแปดบวกเก้าก็เหลือหนึ่งเนาะ หนึ่งก็ส่วนใหญ่ถ้าสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งเราก็ไม่ยอมเขียนเราก็ตอบเลย x y z นะครับ ต่อไปเนาะ ข้อต่อไปได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค เสร็จแล้วมาดูข้อสองใหญ่ทีนี้ อ่าข้อสองใหญ่ ข้อสองใหญ่นะครับเขาบอกว่าจงหา ผลลบ ของเอกนามต่อไปนี้เนาะ หาผลลบ ก็ทำให้คล้ายกันเนาะ ก็จะได้นะครับ แปด เอ บี กำลังสองลบ สิบห้า เอ บี กำลังสอง เราก็นำแปด ลบด้วยเท่าไหร่ครับสิบห้า คูณด้วยทั้งหมดคูณด้วย a b กำลังสอง ก็จะเท่ากับแปดลบสิบห้าเหลือ ลบเจ็ดเนาะ a b กำลังสอง ตอนนี้อยู่ข้อสองใหญ่นะครับข้อหนึ่งย่อย หน้าห้าสิบห้านะลูกนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปลบ ห้า x กำลังสอง y กำลังสาม z ลบด้วย ลบสิบห้า x กำลังสอง y กำลังสาม z อ่า ถ้าเจออย่างนี้นะครับเราก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ เปลี่ยนลบเป็นบวกแล้วก็เปลี่ยนตัวหลังเป็น จำนวนตรงกันข้ามเนาะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นบวก แล้วก็เปลี่ยน หลังเป็นจำนวนตรงกันข้ามนะครับ อ่าก็จะได้อะไรครับ ตามนิยามการลบเนาะ ลบ ห้าเปลี่ยนลบเป็นบวก เปลี่ยนสิบลบสิบห้าเป็นบวกสิบห้า x กำลังสอง y กำลังสาม z ก็จะเท่ากับอะไรครับ ลบห้าบวกสิบห้าก็เหลืออะไรครับนักเรียน
สิบครับ
อ่าโอเคเก่งมากครับสิบ x กำลังสอง y กำลังสาม z เอาต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะได้ครับ ลบกันเลยก็ได้เนาะลบ ห้า ลบ แปด m กำลังสอง n กำลังสาม ได้เท่าไหร่ลูก ลบสิบห้าลบแปดได้ลบเท่าไหร่
ลบสิบ
ลบสิบสามค่ะ
ลบสิบสามค่ะ
อ่าลบสิบสาม m กำลังสอง n กำลังสาม ทันไหมครับ เร็วไปไหม ต่อไปข้อสี่นะครับ ข้อสี่แล้วนะครับ ข้อต่อไปข้อสี่เนาะ ลบสิบเจ็ด พี คิว กำลังสี่ ลบลบเจ็ด พี คิว กำลังสี่เนาะ เราก็ทำเหมือนข้อตะกี้เลยก็ได้เนาะ ถ้าเจอลบซ้อนลบเนาะ ก็เปลี่ยนลบ อ่าลบสิบเจ็ดเหมือนเดิม เปลี่ยนลบเป็นบวก จากลบสิบเจ็ดเปลี่ยนเป็นตรงข้ามก็คือลบอ่าเป็นเจ็ด ไปเป็น p q กำลังสี่ ก็จะเท่ากับ ลบสิบเจ็ดบวกเจ็ดก็จะได้ลบ สิบ p q กำลังสี่ โอเคไหมครับเกียรติขจร ยังอยู่ไหม เกียรติขจร ไม่เห็นลิลี่เนาะลิลี่ไม่มา
ครับครับครู
โอ้เหลือลิลี่คนเดียวมั้งนี่ สามสิบเจ็ดลบสองเหลือสามสิบห้าแสดงว่าลิลี่ ลิลี่ไม่เข้าเนาะ มาไหมลิลี่
ครับเกียร์ขจรมาครับครูเกียร์ขจรมาครับ
อ่าเกียรติขจรมาเนาะผู้ถามลิลี่ผู้ถามลิลี่ แสดงว่าลิลี่ไม่มา โอเค ทันเนาะลูกเนาะ